jacksonwang ตอบดีมากสาเหตุยังไม่ซื้อบ้านในไทย เป็นอีกหนึ่งศิลปินเกาหลีที่เดินทางมาไทยบ่อยๆ สำหรับหนุ่ม jacksonwang เราจะเห็นว่าเจ้าตัวเดินทางมาไทยบ่อยๆ มาเที่ยวพักผ่อน มีเพื่อนในวงการบันเทิงหลายคน ด้วยการมาไทยบ่อยขนาดนี้ ก็อยากรู้กันว่าจะซื้อบ้านที่ไทยเมื่อไหร่ โดยล่าสุดเจ้าตัวเผยว่ายังไม่มีเงินขนาดนั้น ทุกคนคิดว่าผมมีเงินเยอะ แต่ว่าเงินส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการทำเพลง หรือแพลนในอนาคต ผมเป็นครีเอทีฟ ดังนั้นเรื่องธุรกิจเลยเป็นข้อด้อยของผม